ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง จ้ะ เดี๋ยวก่อนเด้อ เปลี่ยนกล้องหลังให้ กล้องหลังไม่ได้เนาะ เบิ่งแล้วกัน อันนี้หมานจังเลยเนี่ย ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากเลยจ้า โอ้ หมานคักเว้ย นี่ เบิ่ง บ่ต้องเบิ่งคนเลยค่ะ มันบ่มั่นใจ นี่ลูกใหญ่ๆ เลย ใหญ่ๆ เลย สี่ดอกละ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วเนาะ แปด เก้า เด้อ เก็บอยู่นี่เด้อ บ่ได้เก็บในตาเด้อ ไกลเด้อนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ คันดีแต่บ่จอดบังนี่ ตัว มันเป็นราก เหมือนรากไม้ แต่แบบเขาเรียกว่าเชื้อรา เห็ดเผาะนี่ มันอ่อนอยู่ มันจะตัวอ่อน มันสีขาวๆ เห็นบ่ มากับแม่แล้วจ้ะ มานี่ แม่พามาหานะคะ นี่จ้ะ เจอแล้วค่ะ แต่ว่ามันเพิ่งจะออก แต่ว่าได้มีผู้ใดสนใจเห็ดเผาะนะคะ เขาหาเห็ดดอก นี่จ้ะ เห็นบ่ดอกหนึ่ง เห็ดเผาะต้องย่างใส่ความสามารถคือกันค่ะ ย่างไกลคือกัน เฮ้ย สองดอก อุ้ย นั่น เรียบร้อย ตักถืกพร้อม สองดอก ดอกที่สามมุน ดอกที่สามมุนอับยับ เจ้าเบิ่งข่อยเด้อ เข้าฮ่มเด้อ มุ่นอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่ามุ่นมันก็เอาได้ สันเล็บยาว เล็บยาวมากเลย